สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่คลิปแนะนำตัวเอง ของผมเองนะครับ ผมชื่ออัสรีเจะแมครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ผมมาจากจังหวัดยะลาครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทั้ง ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมและ ประเพณีที่น่าสนใจมากครับ และตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ที่ วิทยาลัยเทคนิคยะลาครับ ก่อนอื่นเลยผมจะมาพูดถึงเรื่อง ครอบครัวของผมนะครับ ครอบครัวของผมมีทั้งหมดสี่คนครับ ประกอบด้วยแม่ของผมและก็พี่ชายน้องสาว และก็ผมเป็นพี่คนกลาง ในส่วนของอาหารที่ผมชอบครับ ผมชอบอาหารไทย แล้วก็โดยเฉพาะต้มยำกุ้งและ ข้าวกะเพราไก่ครับ อาหารไทยนั้นมีรสชาติที่หลากหลายและจัดจ้านอร่อยมากครับ
Wow.
นอกจากนี้ยังชอบขนมหวาน ขนมหวานไทยอย่างข้าวเหนียวมะม่วงครับ ผมรู้สึกว่าขนมไทยมีความหวานที่ลงตัวและเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใคร ไม่มีใครเหมือนฮะ แล้วก็เรื่อง
Wow.
สีที่ผมชอบผมผมชอบสีฟ้าครับ ส่วนโรงเรียนที่ผมเคยเรียน ก็ผมจบมาจากอนุบาล ผม จบจากโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งเรียนครับ แล้วก็ โรงเรียนประถมผมจบจากโรงเรียนมาดานีนุสรณ์ครับ แล้วก็มัธยมผมจบจาก โรงเรียนพัฒนาอิสลามวิทยาครับ ซึ่งที่ที่นั่นช่วยให้ผมได้พัฒนาความสามารถและเรียนรู้ในหลายๆด้านครับ ในเวลาว่างของผมผมชอบออก <laughs> ผมชอบออกกำลังกายครับ เช่นการวิ่งหรือการปั่นจักรยานครับ เเพราะมันทำให้ผม มีสุขภาพที่ดีและรู้สึกสดชื่นครับ นอกจากนี้ผมชอบเล่นเกมอีกด้วยทำให้ผม ได้รู้สึกว่าได้พักผ่อนครับ หรือบางครั้งก็จะฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายครับ ในอนาคตของผมก็ ผมอยากทำงานในในสายที่ สามารถช่วยเหลือผู้อื่นและพัฒนาสังคมได้ครับ ผมอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและทำให้ชีวิตของ คนอื่นดีขึ้นครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ถ้าหาก มีอะไรที่สงสัยในตัวผมหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ ไลน์ของผมหรือ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ